Nation ที วี ทุกสนามข่าว เราคือตัวจริง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย SUNSHINE CREATION AND BROADCASTING Eureka Fly High สุขอุทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยตำรับสุโขทัย Newborn Sports ครบเครื่องเรื่องกีฬา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับออมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ช่างภาพด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ได้เวลาของ Sport Life ZapZap กันแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ รายการกีฬาสุดแซ่บนะคะที่คู่กับไลฟ์สไตล์อย่างคุณ
ครับผม อืม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเรานะฮะ
ค่ะ
เปิดตัวกันเลยดีกว่า
ไหนแต่นั้น
ทัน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 
แตนแตนแตนั
ทันทันท น
คือแขกรับเชิญเราชอบกินมันแก้วเหรอ
ถูกต้องนะฮะเคี้ยวนี่โคบคาบโคบคาบ
จริงเหรอ
ไม่ใช่นะฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับผลไม้ชนิดนี้
นี่ผลไม้ไม่ใช่พืชเหรอ
พืชนะฮะพืชชนิดนี้หักหน้ากันกลางรายการกันเลยนะฮะแขกรับเชิญของเรานะครับออมต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
ใครที่อยู่ในกระแสโลกโซเชียลในตอนนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ไม่มีใครที่ไม่กินมันแกวนะฮะเล่นคอมไบเนโอเคี้ยวกันเพลินเลยนะฮะ
เพลินเลยข้างในขาวด้วย
จะบ้านะฮะวันนี้จะพามาพูดคุยกับแขกรับเชิญหนึ่งคนฮะต้องบอกว่าน้องสาวคนนี้ดังมากๆนะฮะแล้วชื่อของเธอนี่แปลกมากๆเลยนะฮะนี่ก็คือน้องมันแกวนั่นเองนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้มีไปพูดคุยกันอย่างแน่นอน
ค่ะ ทำไมคะ ใช่ นี่ ค่ะ แน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกันอย่างแน่นอนและที่สำคัญคือหนุ่มๆห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน
ครับผม ครับ อืม
โดยเฉพาะบอสเนี่ยบอกได้เลยว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับค่ะนอนไม่หลับ
โอ้คือตื่นเต้นมากที่จะได้มาดูสัมภาษณ์น้องมันแกว
เออคือข้างบ้านทะเลาะกันค่ะ
โอ้ทะเลาะกันในเรื่องผัวเมียนะฮะอย่าไปยุ่งกันเลยนะครับผมอ่ะ
โอ๊ย เอาเป็นว่าตอนนี้แขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วนะถ้าพร้อมแล้วไปเจอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ มันแก้ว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 มัน เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะฮะวันนี้เรามากับแขกรับเชิญคนพิเศษเลยนะฮะเอาละครับขอต้อนรับน้องมันแก้วสวัสดีเอ้ย
สวัสดี เอ้ ย
ทำไมมาเป็นลูก
ใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ลูกเดิม ลูกเดิมจากช่วงช่วงต้นรายการเลยนะฮะถ้าเล่นอย่างนี้บอกเลยว่ามีดคนละเล่ม
เออ ถูก แทงให้มันจบไปเลย
เอามาปอกกินกันเลยดีกว่า
อร่อยกันไปเลยทีเดียวเอ้ยไม่ใช่
เออนะฮะ เอาละฮะน้องมันแก้วของเรามาแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอให้ใช้คาถาต้องบอกว่าไปเรียนมาต้องบอกว่าใช้เวลากว่าหนึ่งเดือน
ค่ะ เวทมนต์ค่ะ ฝึกฝนมา จากฮอกวอตส์
ไปเรียนที่อูกันดาใช้เวลา
คนละที่เลย
ยี่สิบเก้า วันในการหลงทางนะส่วนอีกหนึ่งวันใช้ในการเรียนนั่นเอง
ขอบคุณค่ะว่าแล้วก็อปาติเยอปาติเทเทนาห้าสี่สามสองย่า
มา ห้า อปติเถเถนะ สามสองมา โอ้โห
แอ นมาแล
มาแล้วนะฮะตัวจริงเสียงจริง
้ว แขกรับเชิญตัวจริงมานั่งถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
แมนแล้ว ครับผม
สวัสดีพี่ๆก่อนนะคะ
โอ้สวัสดีมากครับสวัสดีมากครับ
โอ้พี่พี่ว่ะ พี่พี่
ชิงเรียกไว้ก่อนเลยอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครับผม
ชื่อมันแก้วค่ะ รุ่งตะวันชัยหาค่ะ
อายุค่ะ
อายุ ยี่สิบสามค่ะ
โอเคจบค่ะ เป็นพี่จริงๆ
สัดส่วนครับ
สัดส่วนละคะ สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบห้าค่ะ
อ่าผ่านไปนะครับผม
สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมา
ชอบม้าเหรอครับผมไปตามชายหาดพัทยานะฮะจะมีม้าแคระให้เช่ากันอยู่นะครับ
ชอบมา มีม้าอยู่
ไปไหน
เออ
ค่ะ
แล้วกลับมาดีกว่าค่ะ
เออเป็นไงแขกรับเชิญของเราต้องเรียกพิธีกรกลับมาด้วยเออนะฮะพาน้องมันแก้วมาอย่างนี้แน่นอนนะฮะ
ไปไกลถึงพัทยานะคะ
ค่ะ
เป็นสาวที่ต้องบอกว่าคนรู้จักในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับผมก็ใครที่เล่น
อ่าฮะ
Facebook เนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอนะฮะน้องมันแก้วคนนี้พามาวันนี้นะฮะแน่นอนเธอมีไลฟ์สไตล์ต้องบอกว่าหุ่นดีแบบนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างแน่นอน
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะคำถามแรกที่ทุกคนอยากจะรู้ชื่อมันแก้วมีที่มายังไงชอบกินมันแก้วชอบเลี้ยงแมวหรือว่าชอบโดนแซว
มันเกี่ยวอะไรกับแมว
ลงท้ายด้วยสระแอลนะฮะมีมีที่มายังไงฮะ
สระแอล
ค่ะก็เริ่มมาจากคุณทวดนะคะ ตั้งชื่อว่ามันแก้วแต่พอดีแบบเอ่อก็ไม่ชอบอะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยแบบให้แม่ตั้งให้ใหม่ คือไม่ได้ตั้งมาจากพ่อแม่
ผมเชื่อเลยว่าแม่ตั้งให้ใหม่ชื่อจะต้องน่ารักแบบเอพริลแม
แล้ว ต้องเป๊ะมาก
<laughs>
รี่อะไรอย่างงี้
อีเจี๊ยะค่ะ
โอ้โห
อีเจียว
ชื่อน้องเจี๊ยะเป็น
จีน
ค่ะ
คนจีน
กิน
ใช่ค่ะ
น้องกินนั่นเองน้องรับ
กินเออน้องกิน
ใช่
ประทานถ้าไปต่างประเทศชื่อน้องน้องอีท
ค่ะ คือ พอประถมคือ
อี
ครับผม
เพื่อนเรียกน้องแหลก
น้อง
คือ
น้องแหลก
แหลก
ค่ะ ก็เลยแบบไม่เอาแล้วชื่อนี้บอกแม่ขอเปลี่ยนชื่อเดิมดีกว่า
บอกเลยแม่หนูไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะกินเยอะหรอ
ใช่
นะชื่อเจี๊ยะอะไรอย่างงี้
นี่เป็นคนกินเยอะเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นคนที่กินเยอะ เป็น
อ๋อแม่
อืม
คนที่แบบกินกินอะไรได้หมดนะคะ
เลยแบบ
ฮะแล้วก็
อ่าค่ะ
มาตรงนี้นะฮะรายการเราแน่นอนสาวๆจะต้องมาคู่กับไลฟ์สไตล์ในการออกกำลังกายในการที่มีเคล็ดลับสุขภาพที่ดีนะถามน้องมันแก้วหน่อยชอบเล่นกีฬาหรือเปล่าฮะ
ชอบค่ะ เป็นคนที่มีความ
อืม
อืม
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วเกาคิดว่าใช่เกาคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็ไม่มีโทษส่วนน้อย
ในเรื่องการเล่นกีฬา
อยู่
ใช
ครับ
ที่ว่าถ้าเราแบบเอ่อทำอย่างถูกวิธีเกาคิดว่ามีประโยชน์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
่
โอ้โหพูดมาอย่างนี้นะฮะ
อืมเป๊ะเวอร์น้องตอบได้จริงจังมาก
สุดๆนะฮะกีฬามีประโยชน์แล้วน้องมันแก้วเลือกเล่นกีฬาชนิดไหนฮะ
เลิกเล่นแบบไม่รุนแรง
ไม่รุนแรง
ไม่รุนแรง
ใช่เพราะเกา
อ่
แทง
ไม่ชอบความ
า
สนุก
รุนแรง
ดูน่ารักมากนะฮะก้มๆแทงๆกันอยู่ในท่อ
หมากล้อม
หมากล้อมก็ดูแบบน่ารักไป
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือแบบแนวแบบ เอ้ยเราเล่นแล้วเราได้หุ่นด้วย
อื
อ๋
เราได้ผิวพรรณด้วย
ม
อย่าง
อ
เฮ้ย
เงี้ยค่ะ
นั่นก็คือ
อืม
Body Balance
อ๋อ Body Balance มันเป็นประมาณไหนคะ
อ๋อ Body Balance
มันคล้ายๆกับโยโยคะค่ะ
คล้ายๆโยคะ
อืม
ใช่ค่ะ เหมือนแบบการเล่นศาสตร์เดียวกัน
อ่า
แต่จะไปเน้นที่ body รูปร่างของเราค่ะ
อืมนั่นเองนะฮะ
อ๋อก็คือ
ก็เรียกได้ว่า คือโยคะเนี่ย ผมเห็นหลายๆคนสาวๆนะฮะ สามารถเล่นได้ที่บ้านแล้วก็แบบ
ชอบเล่น
มันจะดูยากนิดนึงแบบ คือท่ามันแบบเออเออเออแต่
อ่าฮะ
Body Balance นี่คือ ถ้าผมเดานะฮะ น่าจะเป็นประมาณแบบใช้ความสมดุล
ประมาณว่าใช้ความสมดุลของ
ความทรงตัว
ของ
ร่างกาย
ของ body อะค่ะ
อ๋อใช้การทรงตัว
อืมมีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวไหมฮะ
มีค่ะ
มีแน่นอนนะฮะ
ตรงไหนคะ
ในเรื่องของหุ่นเนี่ยตัวเล็กอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันก็ต้องมีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวนิดนึงนะฮะ
อืม โอเคค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองเล่นไปปุ๊บ ความรู้สึกมันเป็นแบบยังไงบ้าง เราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
คือมันเป็นการออกกำลังกายโดยที่ว่าลดการบอบช้ำทางร่างกายได้ดี
อ
อืม
มาก คือืใช้กล้ามเนื้อในการทรงตัวค่ะ
ม
และทำให้แบบ
ค่ะ
burn นะคะในช่วงที่มันไอ้ที่มันแบบ
ที่เราต้องเกรงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ส่วนเกินอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเออรู้สึกกระชับขึ้นค่ะ
อ๋อ ก็ได้ความกระชับมากคือถึงว่าตัวเล็กมาก
ใช่
อืม
คือแบบอยู่กับนี่นี่คือเป็นหมีไปเลยอะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
เออเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าก็คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแหละนะฮะ ต้องบอกว่าคือเมื่อก่อนนี่เป็นคนอ้วนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นคนอ้วนหกสิบได้ค่ะ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ หกสิบ
ฮะ
ตอนเมื่อก่อนหนักหกสิบ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้
สามสิบเก้าค่ะ
นึกว่าจะเล่นเจ็ดสิบ
โอ้สตันไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องการลดน้ำหนักนี้ต้องบอกว่าเป็นการลดน้ำหนักที่ต้องบอกว่าเป็นการแบบไม่บอบช้ำด้วย
ไม่
ต้องถามก่อนเลยว่าจากที่เป็นคนที่น้ำหนัก หกสิบ แล้วมาเล่น Body Balance เนี่ย เล่นยากไหมฮะ คุณผู้ชมต้องสงสัยนะว่า โอ้โห
อืม
หกสิบ เหลือ สามสิบเก้า
ใช่
นะฮะ เป็นไงความรู้สึกตอนนั้น
มันน่าจะยาก
คือเราอย่างแรกเลยอ่ะ
ครับ
คือทุกกีฬามันมันดีหมดอะค่ะอยู่ที่ว่า
อืม
ค่ะ
เราอะใจเราเราพร้อมหรือเปล่า
ใจได้ใจมาก่อนเลย
ใจเราต้องมาก่อนเลยเราแบบเฮ้ยเราอยากจะผอมนะ
ครับ
เราอยากจะสุขภาพดีนะ คือประเด็นแรกที่แกออกกำลังกายแกไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องสวย หรือ
อืม
ค่ะ
เราจะต้องแบบเฮ้ยหุ่นดีหรืออะไรมากมาย แต่สิ่งแรกที่ที่จับคือแบบอยากจะสุขภาพดี
อืม
อืม
ก็เลยแบบถ้าจะไปเตะบอลหรือถ้าจะไปทำอย่างอื่นเนี่ย
โอ้โห ครับ
ก็คือแบบกลัวว่าร่างกายจะบอบช้ำหรือเปล่า
แน่นอน
อ่าฮะ
ก็เลยเลือกที่จะมาเล่นแบบ Body Balance ค่ะ
อ๋อก็เลยเลือกมาเล่นกีฬาชนิดนี้เห็นหลายคนบอกว่าบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกของข้อ
อืม ครับ
มีคำแนะนำอะไรตรงนี้ไหมคะ
แกวคิดว่านะคะการออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องออกอย่างเหมาะสม
ครับ
คือทางด้านของเขาเรียกว่ามีอาจารย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไม่ใช่เล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้ายืดเส้นตีลังกา
อืม ครับ อืม โอ้โห
มันก็อันตรายหมดอะค่ะ
ยืดเส้น
ดูเป็นกายกรรม
จริงไหมคะ
เออ
กวางโซ่เลยนะฮะตอนนี้ที่ผมเห็น
ใช่ค่ะ
ถูก
ภาพตามด้วยโอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือต้องมีคนแนะนำใกล้
คนแนะนำ
ค่ะ
ชิด
ผู้เชี่ยวชาญ
เล่นแบบพอดีพอดีตามที่ร่างกายเราไหว
เล่นแบบตามอายุของเราตามน้ำหนักทุกอย่างมันต้องมีสัดส่วนที่สมดุลนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
คือถ้าเราแบบน้ำหนักเกินแล้วเราไปเล่นอะไรที่มันโลดโผนเงี้ยหัวขมำได้แล้วก็
อืม
เป็นอะไรที่ลำบากต่อไปด้วยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ถ้ามันลำบากงี้นะฮะ ถามน้องแก้วบ้างดีกว่า ท่า Body Balance ท่าที่คิดว่ายากที่สุด
ถ้ายากถ้ายาก
แล้วโอ้โห เป็นท่ายากสำหรับเราเลย
ท่ายากเหรอคะ
นะฮะเป็นท่ายากตอนนี้
สวยมากท่ายากเยอะไหนขอดูหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ ครับผม คุณผู้ชมครับ เรื่องราวแซ่บๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
มันไม่ใช่งานของเราอะค่ะ มันคือความสนุกที่เราได้เล่นที่เราชอบด้วยเราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่งานของเราอะค่ะ
เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อห้ามพลาดกันนะครับผม
คราวนี้เจอคนมาเกรียนแล้วมีคนโรคจิตไหม
ค่ะ มันเป็นรูปภาพจะโดนเป็นคำพูดเป็นการพิมพ์มากกว่า
ค่ะ
สนับสนุนโดย Sunshine Creation and Broadcasting Win Win Work Supplier เอ็มไบค์บ้านจักรยาน Newborn Sport ครบเครื่องเรื่องกีฬา
ท่า Body Balance ท่าที่คิดว่ายากที่สุด
ถ้ายากถ้ายาก
แล้วโอ้โหเป็นท่ายากสำหรับเราเลย
ท่ายากเหรอคะ
นะฮะเป็นท่ายากตอนนี้
สวยมากท่ายากเยอะไหนขอดูหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ ครับผม
อ่าท่าที่แกคิดว่ายากที่สุดคงจะเป็นท่า T-pose ค่ะ
Tree pose นั่นก็คือ
โพส
T-pose
เป็นการโพสท่าคล้ายๆกับต้นไม้
ต้นไม้
อ๋
นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ
เพราะอะไรนะเพราะอะไร
เหมือนการยืนทรงตัวแบบต้นไม้
อืม
อ๋อที่เขายืนขาเดียวป่ะคะ
ใช่ค่ะที่แบบ
แล้วก็แบบว่าวาดมือเข้ามาประกบแล้วก็อย่าง
ใช่
อืม
นี้
ใช่ค่ะ
คือมันยาก
แอบลองรักแร้เรา
คือมันยากเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของความสมดุลในร่างกายนั่นเอง
อ่าฮะ
เพราะว่าคือน้องตัวค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับผมเออ
ใช่ ก็คือถ้าจะทำให้ท่าสวย balance มันก็อาจจะ
อืม
ยาก
ยากสำหรับเรานิดนึงอะ
อืม
ใช่ค่ะ
จากท่ายากไปแล้วอีกอย่างนึงอยากรู้ปกติมันคล้ายๆกับโยคะเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายจะไม่ค่อยชอบเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโบ๊ท
ใช่
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับในเรื่องนี้จะบ้าเหรอ คือเรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
คือเพราะอะไรอ่ะ
มันผู้ชายเข้าไปเล่นมันก็รู้สึกเขินแล้วถามความคิดเห็นมันแก้วบ้างเนี่ยเนาะ
อืมใช
ทำไม่ผู้ชายถึงไม่นิยมเล่น Body Balance
แกว่าผู้ชายเนี่ยเขาชอบความมันมากกว่า
ชอบอะไร
เขา
อืม
hardcore
เขาชอบแบบเวลาเล่นกับเพื่อนออกกำลังกายกับเพื่อนความสนุกชอบอะไรที่มันแบบ hardcore รุนแรงนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งแบบเขาไม่ได้ออกกำลังกายแบบยุบหนอ
เนิบเน
โอ้ยุบหนอพอง
พองหนออะไร
ิบ
หนอ
อย่างเงี้ยค่ะเขาจะแนวแบบเฮ้ยไปเล่นบอลเล่น
ครับ อ่าเล่นบอลอ่า
อ่าฮะ
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
โทรไปดิเฮ้ยเฮียว่าไงคืนนี้
อ่า
อ่า
นะไม่ใช่อันนั้น
อ๋อไม่ใช่
ต่อสองคู่ไม่ใช่
อันนั้นผิดกฎหมายแล้วค่ะ
ครับผมเออก็คือไม่นิยมเล่นเพราะว่าแกมองว่ามันเป็นแบบ
<laughs> ค่ะ
ผู้ชาย
อะไรที่มันแบบน่าเบื่ออะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ค่ะไม่ค่อยสนุก
อืม
ไหมฮะ
เท่าไหร่
อ๋อ
อ่าก็คือ
เออแล้วก็ ถ้าผู้ชายไม่นิยมเล่นล่ะฮะ ถ้าจะแนะนำผู้หญิงอะที่แบบว่าไม่มีเวลามาแบบที่ถึงที่อะมีท่าแบบเบสิกง่ายๆไหมที่แบบว่า
เยอะค่ะ
เอาไปเอาไปฝึกทำได้แบบว่าสามารถทำได้ที่บ้าน
ก็คงจะเป็นท่าง่ายๆก็คงจะเป็นท่าวอร์มก่อนแรกเลยคือแบบ
อืม ครับผม
ดัดขา
ยืดเส้นยืดสาย
โอ้ยดัดขา
ยืดเส้นอะไรอย่างเงี้
อะไรเงี้ยอ่
อ่ามียืด
ยค่ะ
า
เส้นนะฮะ แล้วก็
อันนี้ก็เป็นประโยชน์
ครับ
คือแบบมันแบบเวลาเราทำกิจวัตรประจำวันเงี้ยเราจะไม่รู้สึกตึงไม่รู้สึกอะไรอะค่ะมันจะดี
อื
อืมนะฮะ
มมันจะได้ยืดกล้ามเนื้อไปในตั่วจากกีฬา
ใช
ครับ
เราคุยกันเรื่องกีฬาไปแล้วคราวนี้เข้าเรื่องส่วนตัวบ้างเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้อย่างแรกที่ทุกคนอยากรู้
โอ้โหนี่ผมรออยู่เลยนะฮะ ครับ
ทำงานหรือยัง
คือหัวใจเต้นนี่ยิ่งกว่าลุ้นหวยนะฮะ รอให้ออมถามแล้วจะถามช่วยเราหรือเปล่า การงานอะการงานก่อนค่อยๆตะล่อมเข้าไป
ทำงานอะไร อ่าแต่เล่ามาไปก่อน
ครับ
จัดรายการเกมค่ะ
ทำงานอะไรคะ
จัดรายการเกม
อ๋อเกมเหรอ
ใช
เกี่ยวกั่บเกมออนไลน์อย่างนี้ป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเกมออนไลน์เล่นไปด้วย คุยกับคนในช่องแชทไปด้วย แล้วก็มีการแบบแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าในเรื่องของเกม
อื
linet a
ม
ใช่ค่ะ เป็น
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นรายการสดเลย
งานแบบนี้ถือว่าเป็นงานที่น่าอิจฉามากเลยนะเพราะ
ต้อง
ใช่ค่ะ
มันอยู่กับเกม
อืมคือชอบเล่นเกม
มันได้เล่นเกมอ่ะมันเพลิน่อ่ะ
ใช มันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย เราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่งานของเราอะค่ะ มันคือความสนุกที่เราได้เล่นกับเพื่อนๆ
เออ
แล้วก็บรรดาที่แบบคนที่แบบคอเดียวกัน
อืม
คราวนี้เจอคนมาเกรียนแล้ว มีคนโรคจิตไหม
ค่ะ
จะบ้า
สายตามนได้มากอ่ะ มีไหมหรือว่ามีแบบทักแชทมาแบบ
ใช่
คือโลกโซเชียลไม่มีใครมาโรคจิตอย่างนี้ไม่ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงสีหน้าอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เจอ
หยาบหยาบอะไรเงี้ย เออน่าจะมีคำ
เป็น
โรคจิต
พูด
รูปภาพอะค่ะ
อ่ะเจอยังไงฮะ
มีเป็นรูปเหรอ
ส่วนมากจะโดนเป็นรูปภาพ จะโดนเป็นคำพูด
ค่ะ
เป็นการพิมพ์มากกว่า
เจอกันแล้วมีวิธีการรับมือยังไงบ้างกับโรคจิตเหล่านี้
สิ่งแรกเลยเราต้องพูดกับเขาดีๆค่ะ
อย่างเช่น
อืม
คนเหล่านี้
หนูพี่เริ่มท้อแล้ว
คอพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าแบบเราจะแบบห่วงใยเขา
ว้า ย
อ
อ๋อ เอาใจใส่
ื
เอาใจใส่
ม
อะไรเงี้ยใช่ไหม
คือแกวคิดว่าโรคจิตคืออาการป่วยอย่างหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ้าว อ่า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 ครับผม
คือการป่วยถึงแม้จะป่วยทางจิตหรืออะไรเขาก็คือคนผู้ป่วย
อืม อืม
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีวิธีในการช่วยเหลือเขาได้
อ่ะ
ให้เขาดีขึ้น
ให้เขาดีขึ้น
คำถามที่อยากจะถามต่อไปนะฮะ
ว่า
คุณผู้ชมรอฟังพร้อมๆกันนะฮะดูปากนัชชานะคะสเปคหนุ่มๆของน้องมันแก้วนะครับ
ห้าสี่สามสอง ครับ
ผู้ชายกว่าหนึ่งร้อยล้านคนรอฟังคำตอบอยู่นะฮะอ่ะสเปคหนุ่มๆเป็นไงบ้างชอบเล่นเกมหรือเปล่า
หนึ่งร้อยล้านคน หนึ่งค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเกม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคุณต้องหล่อด้วย
ไม่ ไม่หล่อ
อะไรก็ได้ใช่ไหมคือ
อืม
ไม่อะไรก็ได้แต่คุณต้องสุขภาพดี
หน้าตา
ถามหนึ่งฮะเล่นเกมเนี่ยทุกคนแน่นอนโหอยู่หน้าจอคอมแล้วก็แบบว่าคือใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเก้าอี้
อือฮึ
มีวิธีการดูแลสุขภาพไหมฮะเพราะเราต้องเล่นเกมด้วยเนี่ยเราเรามีการที่จะแบ่งเวลาหรือว่าใช้เวลาในการออกมาออกกำลังกายยังไง
คือเราต้องแบ่งเวลาให้อย่างเด็ดขาด คือเราอย่าแบบ
เด็ดขาดเลย
อย่าแบบเออเล่นเพลินจนแบบว่าไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ ครับ
คือเราจะต้องรู้ว่าเวลาไหนเราควรที่จะทำอะไร เวลาไหนเราควรพักผ่อน
อืม
เวลาไหนเราควรออกกำลังกาย
ครับ
เวลาไหนเราเล่นเกม
ก็
คือ
อืม
แบ่งเวลาให้ถูก
เราจะต้องแบ่งเวลาอย่างถูกต้องค่ะ
แล้วนั่งบนโต๊ะคอมอย่างเงี้ยเล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ยมันนั่งเฉยๆเนี่ยมันมันต้องมีแบบ
ค่ะ ปวดหลังอะไรเงี้ย
มีท่าบริหารที่แกบอกว่า body balance ไงคะ
เฮ้ย
อ๋อโอเค
ก็นั่งอยู่ได้เราแอนได้หรอมีท่า body body balance อยู่แล้วนะคะใน
โอเค
โอเค
ท่าการออก
นะฮะ
เดี๋ยวค่อยไปอ่านกันอีกทีเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสาวน้อยนะฮะที่ชื่อว่ามันแก้วนะฮะหลายๆคนรู้จักเธอในชื่อนี้นะฮะก็รู้ที่มาที่ไปกันแล้วนะฮะส่วนใครที่เล่นเกมก็เจอกับเธอได้แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเธอก็บอกไปแล้วว่าการเล่นเกมเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะเล่นนั่นเองนะ
โอเค ค่ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องมันแก้ว
คร
ค่ะขอบคุณ
มากๆที่ให้เกี
ับ
พี่ๆนะ
ยรติมาร่วมพูดคุย
สวัสดีมากครับ
คะ
ค่ะแต่น้องยังไม่ไปไหนนะ
สวัสดีครับ อืม
ห้ามพลาดนะคะหนุ่มๆทั้งหลายโบ๊ท
ยัง
ไฮไลท์ไฮไลท์เลยฮะ
ด้วยนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไฮไลท์เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน และให้น้องเนี่ยแนะนำว่า Body Balance เนี่ยเป็นยังไงไป
ถูกต้อง
ไปเลยค่ะ
ลุก ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะ
ก็คือผมได้เปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่ต้องไป
แน่นอน
โอเคได้ครับคือได้เปลี่ยน
เล่นด้วยค่ะไปเล่นด้วยกัน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ช่วงหน้ามาดูกันว่าคำตอบของใครที่ตอบได้แซ่บโดนใจทีมงาน และได้รับของรางวัลไป ห้ามพลาดนะคะ
สนับสนุนโดย Sunshine Creation and Broadcasting เอส พี การพิมพ์ Eureka Fly High
Sport City เอส ซี Fitness
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะกับช่วงคำถามแซ่บตอบแซ่บโดนใจค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้นะฮะก็ไปดูว่าใครที่เป็นคนตอบคำถามได้แซ่บโดนใจน้องกิมจิมากเลยนะครับ
ค่ะนี่เสียงน้องกิมจิเหรอคะ
เสียงเขาเองนะคะผมก็ไปดูกันว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลไปนะครับ
ค่ะไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับกิมจิและช่วงคำถามแซบตอบแซบโดนใจกันเหมือนเคยนะคะ และสัปดาห์นี้คำตอบที่แซบโดนใจจะเป็นของใครกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยแซบโดนใจจริงๆค่ะ กับคำตอบที่ส่งกันเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็รับของรางวัลไปได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะคำถามแซบโดนใจของน้องกิมจิ ก็อยากจะถามท่านผู้ชมเอาว่า ไอดอลนักกีฬาที่คุณชื่นชอบที่สุดคือใครและเพราะอะไรคะคำถามนี้ก็คงจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะรอช้าอยู่ทำไมคะ รีบส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ น้องกิมจิกำลังรอคำตอบแซบโดนใจอยู่ค่ะ เพราะถ้าคำตอบไหนที่แซบโดนใจ ก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากยูเรกาเป็นของรางวัลนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของน้องกิมจิอีกแล้ว กิมจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย
โอ้โห เรียกได้ว่าแซ่บโดนใจน้องกิมจิมากๆค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะได้ของรางวัลแบบนี้แน่นอนนะฮะคำถามมีทุกสัปดาห์
ใช่แล้ว
แจกสัปดาห์ละสามตัวนะครับต้องบอกว่าเป็นเสื้อสวยๆจากผลิตภัณฑ์ยูเรกานั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ ก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกนะคะติดตามรายการของเรานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ดูว่าเราจะแจกอะไรกันได้เนี่ย
ใช่ อืม
ทางเพจด้านหน้านี้นะคะ ด้านล่างนี้เลย
ถูกต้องนะฮะติดต่อกันได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook
ถูกต้อง ค่ะ
Twitter
อินสตาแกรม
ไลน์ ไปรษณีย์หรือจะส่งจดหมายแบบเอามัดติดขานกพิราบมา
ไม่มี เอางั้นเลย
เราจะรอดักหนังกระติกยิงกันเลยทีเดียวถ้ายิงโดนได้ของรางวัลอย่างแน่นอนนะครับ
ยิงเปี้ยง เกินไปค่ะ
เออนะฮะก็ครบถ้วนสำหรับสามสิบนาทีของรายการเราแล้วนะฮะก็
ค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะฮะทางช่อง
ค่ะ
Nation ที วี อย่างนี้นะครับ
ถูกต้องกับรายการ Sport Life แซ่บแซ่บรายการกีฬาสุดแซ่บที่คู่กับไลฟ์สไตล์อย่างคุณนั่นเองค่ะ
ครับผม ถูกต้องนะครับวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีมากครับผ
สวัสดีมากกว่าค่ะ
มสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Sport Life
แซ่บแซ่บ